ฝันว่าดูดวง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้จำเป็นต้องประเมินสถานการณ์ที่เป็นอยู่ว่าควรจะจัดการยังไงกับปัญหา อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือวู่วามจนเกินไป เพราะว่ามีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับคำแนะนำในช่วงนี้อยากให้ท่านมองอะไรเป็นกลางไว้ก่อนนะครับ พิจารณาไปทีละขั้นทีละตอนทีละอย่างนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะครับ การปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีประสบการณ์มากกว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับท่านเช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วนะครับ หากมีโอกาสได้ศึกษาธรรมะหรือไปปฏิบัติธรรมนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ ก็อาจจะทำให้ท่านได้ข้อคิดดีๆนะครับ ในการดำเนินชีวิตและแก้ปัญหาชีวิตอีกด้วยรวมถึงเสริมบารมีของท่านให้มีมากขึ้น ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับท่านก็จะมีปัญหารายล้อมเข้ามานะครับทำให้ท่านรู้สึกเหมือนตกที่นั่งลำบากนะครับ บางคนอาจจะเหมือนกับมืดแปดด้านนะครับ ในช่วงนี้นะครับยังไม่สามารถไว้วางใจใครได้นะครับ ควรระวังปัญหากับหุ้นส่วนนะครับ หรือว่ามีความขัดแย้งกับคนในที่ทำงาน ท่านอาจจะรู้สึกกดดันในเรื่องงานเป็นอย่างมาก อาจจะถูกตำหนิต่อว่านะครับต่อหน้าคนอื่นนะครับทำให้สูญเสียความมั่นใจในตัวเอง ควรระวังนะครับเรื่องเอกสารหรือการสื่อสารกับคนในที่ทำงานไว้ด้วยนะครับ อาจจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับ ท่านอาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบคนอื่นนะครับ ในเรื่องของความรักครับอาจจะมีเรื่องให้อึดอัดใจกันนะครับ คนรักนะครับ อาจจะทำให้เสียความรู้สึกดีๆไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ระมัดระวังนะครับในการดูแลเอาใจใส่นะครับ คนรักเราให้ดี สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่3นะครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะมีความชัดเจน มีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใน ในชีวิตของท่านนะครับ โดยเฉพาะเรื่องงานนะครับ เรื่องเงินนะครับ อาจเป็นไปได้ว่ามีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่นะครับ หรือว่าเงินปันผลเงินตอบแทนจากการลงทุนนะครับ ในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีโชคด้านการเงินเข้ามานะครับ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับ เรียกว่าเป็นจังหวะที่ลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตักตวงไว้ให้มากๆนะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นจังหวะดีนะครับ หากรอคอยเวลาอื่นเดี๋ยว จังหวะดีๆมันหมดไปนะครับ คนที่ทำงานประจำก็จะรู้สึกว่าอาจจะเจอเจ้านายที่จะเคี่ยวสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านอาจจะเอาอยู่นะครับ ก็อาจจะเอาใจยากสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรก็ขอให้ท่านรอบคอบเรื่องงานไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะถูกตำหนินะจากเจ้านายเจ้าระเบียบได้ ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้ตัวท่านก็จะมีการเติบโตขึ้นมากกว่าอดีตนะครับ อาจจะได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างทำให้ท่านมีความมุ่งมั่นและทะเยอทะยานในชีวิตนะครับ การงานนะครับท่านอาจจะยึดติดกับความคิดของตัวท่านเองมากจนเกินไปทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนอื่นได้ง่ายนะครับ รวมถึงนะครับอาจจะโดนมองว่านะครับท่านจะค่อนข้างดื้อรั้นและก็ไม่ค่อยรับฟังใคร การเงินนะครับจะมีเงินก้อนเข้ามาเพียงพอต่อการใช้จ่ายของท่านทำให้ความกังวลต่างๆที่ผ่านมาในอดีตก็จะลดลงไปนะครับ ความรักช่วงนี้ก็อาจจะไม่ราบรื่นนักนะครับ ต้องมองอะไรตามความเป็นจริงนะครับ อย่าเพ้อฝันมากจนเกินไป หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 5 หมายเลข 8 หมายเลข 14 หมายเลข 11 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 5 หมายเลข 8 หมายเลข 11 หมายเลข 14